สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัดการทวนศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนไปวิ่งเป็นวันแรกนะครับเอ่อวันนี้ผมมานำเสนอคำว่า complaint นะครับ complaint ก็คือคำว่า complaint เนี่ยจะแปลว่าคำฟ้องนะครับ ซึ่งผมดูในพจนานุกรมแล้วเนี่ยคำว่า complaint เนี่ยก็จะจับคู่มากับว่ากับคำว่า plaintiff plaintiff ก็คือแปลว่าโจทก์ อันนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ legal English นะครับ ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย เกี่ยวกับวงการกฎหมาย หรือว่าทนายความ หรือว่ากฎหมายในชั้นกระบวนพิจารณาทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา แต่ผมจะเริ่มจากคำศัพท์ง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือ complaint บวกด้วย plaintiff ซึ่งคำว่า complaint เนี่ยจะเป็นความหมายของว่าคำฟ้องที่มีข้อพิพาทกับบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ defendant ซึ่งตาม dictionary เนี่ย dictionary เนี่ยเขาบอกว่า a reason for not being satisfied ก็คือเอ่อเหตุผลที่จะเหตุผลที่พวกเขาเนี่ยไม่มีความพึงพอใจกับอีกฝ่ายหนึ่ง ก็เลยต้องมีการทำ formal complaint ก็คือคำฟ้องธรรมดาทั่วไป ไปยัง somebody ก็คือไปยังบุคคลธรรมดานะครับ ซึ่งเวลาเราใช้คำศัพท์เนี่ย ในตัวพจนานุกรมจะอธิบายว่า making a complaint ก็คือดำเนินการร่างฟ้อง แต่จริงๆเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยผมเวลาสื่อสารกับลูกความเนี่ยผมจะใช้คำว่า drafting a complaint drafting ก็คือการร่างนะครับ การร่างเอ่อเอกสารที่จะส่งให้กับศาล แล้วก็เป็นการอธิบายว่าเอกสารเนี่ยถูกยกร่างขึ้นแล้ว drafting a complaint แต่ในพจนานุกรมเนี่ยสามารถอธิบายได้ว่าในลักษณะของ formal complaint ก็คือคำฟ้องธรรมดาเนี่ยจะใช้คำว่าถ้าเกิดร่างเอกสารเนี่ย making a complaint ได้ไปยัง defendant ก็คือสรุปนะครับ complaint แปลว่าคำฟ้องเอ่อ plaintiff แปลว่าโจทก์แล้วก็ defendant defendant หรือว่า defendant แปลว่าจำเลย ไปติดตามกันนะว่าออกเสียงให้ถูกต้องกันยังไง ผมไม่ได้เน้นเรื่องการออกเสียงนะครับ เพราะว่าเน้นการใช้งานเป็นหลัก สวัสดีครับ